สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สวัสดีครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ พ่อแม่พี่น้อง สู้ๆนะครับทุกคน ตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัว มาทำงาน ก่อนทำงานก็ต้องกินข้าว กินกาแฟ กินเครื่องดื่มนะครับ เพื่อเสริมกำลังนะครับ ชีวิตคนเรามีแค่นี้เหรอครับ ถ้าชีวิตคนเรามีแค่นี้ ผมอยากแนะนำนะครับ ให้เรามันสร้างบุญสร้างกุศลไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนนะ ชีวิตเราจะอยู่ถึงวันไหนก็ไม่รู้นะครับ เราอย่าเอาแต่ทำมาหากินอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องหมั่นสร้างสะสมบุญนะครับ บุญ บุญกุศลไว้ด้วยนะครับ ว่าชีวิตเราไม่แน่ไม่นอนเลย เกิดแก่เจ็บตายนะครับ บาง บางคนก็เกิดยังไม่แก่ยังไม่เจ็บเลย ตายก่อนก็มีนะครับ อุบัติเหตุเงี้ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ เราอย่าประมาทนะครับ ในเมื่อเรามีโอกาสที่สามารถสร้างความดี ก็ให้หมั่นสร้างความดีกันไว้นะครับ ความดีมีอะไรบ้าง ก็หลายอย่างนะครับ ก็คือการเลี้ยงดูพ่อแม่นะครับ ก็เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ลูกทุกคนต้องทำนะครับ ลูกที่กตัญญูนะครับ ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่นะ ให้พ่อแม่เรามีความสุข ก็มีอะไรแบ่งปันท่านนะ แล้วก็หมั่นโทรศัพท์ คนที่อยู่ห่างไกลก็หมั่นโทรศัพท์ไปหาท่านนะครับ ก็มันมีความจำเป็นนะ ที่เราบางคนก็อาจจะต้องมาทำงานที่กรุงเทพ หรืออาจจะทำงานต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ก็ให้หมั่นโทร หมั่นโทรศัพท์ไปหาท่าน แล้วก็ส่งเงิน ส่ง ส่งของกินของใช้ไปให้ท่านนะครับ ก็คือเป็นลูกที่กตัญญูนะครับ ก็หมั่นสร้างความดี ขั้นตอนแรกคือเลี้ยงดูพ่อแม่ก่อนนะครับ แต่ถ้าบางท่านพ่อแม่อาจจะเสียชีวิตแล้ว ก็หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลโดยการทำบุญตักบาตร อุทิศถวายสังฆทานนะครับ ไปทำบุญที่วัดนะครับ อุทิศให้ท่านนะครับ ให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้ท่านด้วยนะครับ แล้วก็ บุญกุศลที่เราสามารถทำได้ก็มี อย่างตื่นเช้ามาเห็นพระก็ใส่บาตรนะครับทำบุญใส่บาตรตักบาตรพระ ภิกษุสงฆ์นะครับก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง แล้วก็ โดยการให้ทานนะครับทาน ให้ทาน ทำบุญตักบาตรหรือให้ทานให้เห็นใครตกทุกข์ได้ยากเราก็แบ่งปันนะถ้าเรามีเราก็แบ่งปันกันนะครับนั่นก็คือบุญนะครับ ศีลถือศีลนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นไปได้ให้ถือศีลศีลห้านะศีลห้า ที่ง่ายๆเลยนะครับ ก็ ให้ถือศีลนะครับศีลห้าเดี๋ยวสักครู่นะครับ มาต่อต่อเรื่อง ถือศีลนะครับ นี่ก็ชงกาแฟไปด้วยนะตอนเช้าต้องดื่มเครื่องดื่ม ถือศีลศีลห้านะอย่างน้อยขั้นต่ำก็ให้ถือศีลห้ากันศีลห้ามีอะไรบ้างบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับบางท่านอาจจะรู้แล้วแต่ก็ยังทำไม่ได้ หรือบางท่านอาจจะรู้แล้วแต่ก็กำลังทำอยู่หรือบางคนรู้แล้ว ก็ทำได้นะครับศีลข้อหนึ่งก็คือห้ามฆ่าสัตว์นะครับ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ห้ามขโมยข้อสามห้ามประพฤติผิดในกามห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับข้อสี่ห้ามพูดเท็จ อ่า ห้ามพูดเท็จห้ามพูดโกหกนะครับข้อห้าห้ามดื่มของมึนเมาสุรา ยาเสพติดของมึนเมาทุกอย่างเหล้าเบียร์ก็งดนะครับถ้างดได้ก็ขอให้งด มีทานมีศีลและมีภาวนานะครับก็คือ ถ้ามีเวลา มันต้องมีเวลาแหละครับเพราะว่าเราเลิกงานไปแล้วกลางคืนเรากินข้าว นอนก่อนจะนอนเราก็ไหว้พระสวดมนต์นะครับนั่งสมาธิ ให้จิตใจเรา สงบนะครับสิ่งนี้ก็เป็นบุญนะครับถ้าจิตใจเราสงบแล้วก็แผ่เมตตา แผ่อุทิศบุญกุศลให้พ่อแม่หรือเจ้ากรรมนายเวรของเราได้นะครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับ ถ้าเรายังไม่มีหลักปฏิบัติใน อินเทอร์เน็ตนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับวิธีปฏิบัตินะครับ ก็นำหลักธรรม มาปฏิบัติกัน ควบคู่ไปกับการดำรงชีวิตด้วยนะครับ เพราะว่าอย่าใช้ชีวิตแบบทำมาหากินไปวันๆโดยที่ไม่ได้สะสมบุญอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับให้มันสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลควบคู่กับการใช้ชีวิตในประจำวันกันด้วยนะครับ อย่างที่เขาว่า เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวให้ลูกหลานทำให้ก็ได้บุญกุศล อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็สังเกตดูจากปัจจุบันนะครับเขาเข้าวัดเข้าวากันหรือเปล่าลูกหลานนะครับ เข้าวัดเข้าวากันหรือเปล่าเขาจะทำบุญให้เราหรือเปล่าใช่ไหมครับ ถ้าเราตายไปเขาจะไปทำบุญให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเราก็ไปบังคับเขาไม่ได้อีก อ่าในเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ให้สร้างคุณงามความดีบุญกุศลสะสมบุญเป็นของตนเองนะครับ ใครทำใครก็ได้นะครับได้ผลทั้งกรรมดีและกรรมชั่วเนาะถ้าเราทำกรรมดีก็ได้ผลดีนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ให้ ตระหนักนะครับตระหนักถึงเรื่องนี้กันไว้ด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกๆท่านนะครับสิ่งไหนเป็นบุญก็จงรีบทำกันนะครับสะสมบุญกันไว้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ ฝากเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ ฝาก มีอะไรสิ่งดีๆก็มาแบ่งปันกันนะครับสวัสดีครับ